โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหวันนี้มี prop มาแนวใหม่
<laughs> มาแนว
มาแนวใหม่
วันนี้เนาะบรรยากาศดีมากเลยชอบมากๆเลยเนี่ย
โอ้โห เมื่อกี้นั่งหาไว้ 2-3 รอบแล้วพี่โอ
ครับผม
นะครับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ครับผม
ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆ
ครับ
นะครับเอาไว้ทำบ้านสวนเอาไว้ทำ เกษตรผสมผสานหรือว่าซื้อเก็บไว้ทำบ้านพักอาศัย
อ่า ครับผม
ห้ามพลาดคลิปนี้ไปน้องเบนซ์
อ่า
ไม่ต้องดูหน้าพวกพี่
เอ้ยแพนดูเลย
พาไปดูเลยเดี๋ยวพี่พูดไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เราพามาชมที่ดินสวยๆพี่โยนี่เลยวิวภูเขา
ครับผม ครับ
เดี๋ยวให้น้องเบนซ์ส่องตามที่พี่พูดเลยเนี่ยวิวภูเขานะครับแบบนี้นะครับแปลงนี้เป็นที่ดินไร่นาสวนผสมนะครับมีในแปลงเนี่ยมีที่นา
อ่า
มีวิวภูเขาสวยๆและที่สำคัญ เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเบนพาแพนไปดูฮะติดคลองส่งน้ำพี่โย
ครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ
โอ้โห
มีเนื้อที่1 ไร่ 1 งาน 58 ตารางวานะครับ
ครับ
เหมาะสวยมากๆ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ
ใช่
โดยแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกสำหรับสร้างบ้าน แต่โซนข้างหลังเนี่ย เป็นที่แบบว่าโซนเกษตรบ้านสวนเนาะ
ใช่
กำลังดูแลแบบ
พื้นที่กำลังสวยอ่ะผมว่ามันกำลังพอเหมาะพี่สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วอยากมีแบบทำเป็นบ้านสวนทำเป็นตัวนี้ทำเป็นร้านอาหารได้นะเพราะอะไรเพราะ
ใช่ใช่ อ่า ครับผม อ่าใช่ใช่
เข้าจากถนนเส้นไปเขื่อนสิริกิติ์อ่ะเส้น 1045เข้ามาเพียง700
เส้นหลัก
เมตรเท่านั้น
700 เมตรเท่านั้น
และเข้ามาเนี่ยมีบ้านเรือนมีชุมเป็นแหล่งชุมชนใช้คำนี้
ผมนึกถึงไงผมนึกถึงขออนุญาตเนาะจะมีร้านอยู่ร้านนึงอะที่เปิดเป็นร้านส้มตำแล้วมีบรรยากาศทุ่งนาต้นมะพร้าวอะ
นะครับ ครับ ครับ
ร้านปูอะไรทักอย่างแถวนั้นอะ
<laughs> พี่โลกพี่โลก
อ่ะ ปุ๊บแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยที่ดินถมแล้วผมเห็นภาพนะครับขับรถมาด้านหน้าทำเป็นลานจอดรถด้านหลังอาจจะทำเป็นร้าน
ใช่ ถูกแล้ว ครับ
อีกแบบหนึ่งข้างหลังก็จะเป็น outdoor นู้นเป็นสวนเนี่ยโอ้โห
หรือว่าทำเป็นที่พงที่พักลงเหมาะนะ
ครับผม
เป็นโฮมสเตย์เป็นอะไรเงี้ยเนี่ยเพราะเนี่ยมีวิวภูเขารอบด้านรอบทิศทางเลยเป็นวิวภูเขานะครับมีคลองส่งน้ำเนี่ย ขนานแบบกับที่แปลงเนี้ย
อ่า
แบบยาวๆเลย
ครับผม
ใครที่หาไว้เก็บไว้ รับประกันว่าราคา
อ่า คุ้มค่า
คุ้มค่าแน่นอนราคานี้นะครับเพราะคลองส่งน้ำนี่ก็แบบยาวรอบแปลงเลยแล้วกันใช้คำนี้นะฮะไปเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปครับพี่โย
อ่า ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ด้านท้ายของที่แปลงนี้นะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้าด้วยว่าอย่างที่พี่โยบอกมันถมแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ก็อยากให้ดูบรรยากาศตามแถวนี้แล้วกันนะครับเป็นที่เกษตรผสมผสานก็จริงแต่สาธารณูปโภคครบๆนะ
ครบนะ มีไฟฟ้าน้ำประปาและที่สำคัญเนี่ยใกล้กับคลองส่งน้ำบอกได้เลยว่าเรื่องน้ำนี่หายห่วงเลย
ใช่ ครับ
แต่ปัญหาเรื่องน้ำทำการเกษตร
ระวังขอบนะพี่โยระวังขอบนะระวังขอบนะ
ครับผม ขอบเตียง
ฮะ
ฮะ
ขอบสังกะสีเถอะพี่
แฮ่ ก็นี่จะเป็นโซนด้านหลังเขาก็จะปลูกข้าวปลูกมะพร้าวแล้วก็มี
ครับ ใช่
ไว้นั่งเล่นเนาะ
ถูก เนี่ยเขา ตอนเจ้าของเดิมเนี่ยเขาผมว่าเขาพัฒนามาส่วนหนึ่งละ ในส่วนที่ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยปลูกริมคลองเอาไว้กัน
ครับ
แนวเอาไว้
อันนี้สไลด์
ป้องกันการชะล้าง ป้องกันการที่มันเซาะอะไรเงี้ย พวกนี้ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ
อ่า
เนี่ยอย่างที่เห็น แต่นี่ก็เราก็มาดูแลสารต่อนิดนึงแล้วกันมาสางมาอะไรเงี้ย แต่ก็พวกคลองเนี่ยเขาปลูกบัวไว้แล้ว
อ่า
สวยๆเลยนะครับ
ครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้อย่างที่บอกว่าโอ้โหแบ่ง
ตั้งอยู่ไหนนะพี่โอ
ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านตำบลงิ้วงาม
ครับ ครับ
ก็ ห่างจากนึกถึงวงเวียน
แยกอุโมงค์
แยกวังศรีสูบเนาะ
ครับ
ก็เข้ามาประมาณสัก
1.5 กิโล
1.5 กิโล
ครับ มาเจอซอย
แล้วไอ้แปลงนี้ห่างจากถนนหลักเพียงแค่700
ครับ
เมตรครับผม
เข้ามาจะเจอแขวงการทางที่2
ครับ
แขวงการทางอุตรดิตถ์ฝั่งนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย จะมีซอยชื่อซอยออนง
ครับผม
นะครับ คุณเลี้ยวซ้ายเข้ามาจากถนนเส้นเขื่อนสิริกิติ์เข้ามาเพียง700 เมตร ตรงนั้นก็เลี้ยวเป็นทางถนนเป็น โอลาดยางเนาะพี่โอ
ครับผม
พอมาพ้นปุ๊บก็เป็นคอนกรีตอีกละนะครับ เนี่ยครับแนวเขตเราเนี้ยน้องเบนมาดูฝั่งนี้หน่อยน้องเบนเดินนำหน้าไปเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูแนวคลองนิดนึงนะครับสวยๆเลย ตรงนี้จะเป็นแนวคลองเป็นสาธารณประโยชน์นะในโฉนดระบุเลยว่าเป็นคลองส่งน้ำสาธารณประโยชน์เนี่ย
ใช่ สาธารณประโยชน์
ฝั่งของเราก็จะคือแนวที่เราเดินเมื่อกี้
โหนี่
แนวที่ไอ้ ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเป็นแนวที่เรา
แต่แนวที่เราแต่ตรงฝั่งคลองเนี่ยก็คือเป็นคลองสาธารณประโยชน์ คุณสามารถใช้ประโยชน์กับมันได้เลยนะครับ
ครับผม คือข้อดีของที่แปลงนี้อย่างที่บอกติดถนนสาธารณะ
ครับ
ด้านหลังติดของสาธารณประโยชน์ก็คือแนวเขตชัดเจนไม่ต้องมีปัญหาใคร
ใช่ ถูกต้อง สบาย
ครับผม
นะครับ เพราะแต่โฉนดพร้อมโอนนะครับ ไม่ติดแบงค์
ครับผม
นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแนวคลองนะครับ
แนวคลองไปด้านหลัง
แต่ก็อย่างว่าเนาะยังไม่มีใครเข้ามาดูแลหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะรกๆหน่อยแต่ตรงเนี้ยเป็นแนวคลองนะเนี่ย
ถ้าพูดถึงเนี้ยเราเข้ามาดูแลเนาะเปิดต้นไม้ทำให้มันโล่งๆเพราะว่าน้ำมันมีตลอดครับน้ำมีตลอด
ที่ยอกชี้ลงไปเนี่ยโอ้โหเปิดให้โล่งๆหน่อยนะ แต่ว่าคุณแบบด้านหลังตลอดแนวของคุณอะคือติดคลอง ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะแบบโอ้โหบรรยากาศดีมากๆนะ
เดี๋
อ่ะมา
ยวเบนยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าไอ้แปลงข้างหน้าเนี่ยของเราที่มันติดกับถนนเนี่ยมันถมแล้วคือพร้อมใช้งานอะ
โอ้โห
นี่เลย ถมแล้วพร้อมใช้งาน
แล้วก็สวยงามเลยนะดูแล้วโอ้โห
ห
สูงนะพี่โอ
น้าความกว้างของที่ดินที่ว่าติดถนนหลักนะครับอยู่ประมาณ20
ครับแปลงนี้เท่าไหร่
กว่าเมตรกับ30 เมตร
โอ้สบาย
ครับผม
คุณแบ่งถนนเข้ามาเนี่ยอย่างที่เขานี่เลยตามแนวเขตแล้วก็ฝั่งซ้ายมือที่ยอกำลังชี้อยู่เนี่ยครับตามแนวต้นที่เขาทำเป็นแนวรั้วธรรมชาติเนาะก็ต้นปลูกต้นมะขามแต่ก็มีแนวรั้วแนวอะไรชัดเจนนะครับแนวเขตชัดเจน
ครับมะขาม นี่เลยมาถึงนี่เลย
นี่เลย แล้วก็เลี้ยวเข้าไป
ครับ
แล้วก็เป็นในส่วนของที่นานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแปะภาพมุมสูงให้ อย่างที่บอกเนี่ยคืออย่างแปลงเนี้ยเขาถมเป็น2 step เลยนะพี่โย
ครับผม
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยคุณอาจจะตัดมาเป็นถนนทางเข้ามาด้านหลัง แต่ด้านนี้เดี๋ยวผมขึ้นมาทางอีก
อันนี้ต้องเป็นส่วนที่ว่าสำหรับปลูกสร้างบ้านหรือเปล่า
ใช่เนี่ยเขาถมไว้อีก step หนึ่งนะพี่โย
เนี่ยถมไว้สูงเลยเนี่ย
ดูสิเนี่ย
น่าจะใช่
นี่เลยแล้วก็ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับ
มีเพื่อนบ้าน
ถูกต้อง
ครับผม
เนี่ยในนี้เป็นแนวคลองนะเนี่ย ตามหลักเรานี่เลยครับมีไฟฟ้ามีประปาเข้าถึงอย่างที่พี่โยบอก
ครับ
นะครับแปลงนี้ มา
ก็วันนี้นะครับ AM Asset ของเรานะครับพามาชมที่ดินสวยๆเป็นที่ดินสวนนะครับ
ครับ ครับ
มีไร่นาสวนผสมแล้วก็เป็นที่ดินสำหรับ ปลูกที่พักอาศัยได้นี่
ถูก พักอาศัยก็ได้ทำธุรกิจก็ได้
ครับผม
ส่วนท่านใดอยากจะทำเป็นพวกเชิงเป็นรีสอร์ทเป็นคาเฟ่แนว ธรรมชาตินะ
ครับ
เหมาะมากๆแปลงนี้นะครับใครมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำเพราะมันเข้าง่ายออกสะดวกนะพี่โอ
อ่า
700 เมตรจากถนนหลัก นิดเดียวนะเราวิ่งเข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวนะครับแล้วก็คุณได้วิวแบบเนี้ยวิว360องศาคุณดูสิ
ครับ
เนี่ยด้านหลังวิวภูเขา ด้านหลังไปอีกวิวภูเขาอีก
ครับ
มีคลองรอบด้านพี่โอ
เนี่ย
มันหาได้จากไหน
ดีนะครับไอ้ที่ดินแปลงนี้มันเป็นธรรมชาติสบายๆแต่
ไป เดี๋ยวเรา พาเดินไปดูตรงถนนคอนกรีตด้านหน้าไหมเผื่อท่านผู้ชมไม่เชื่อเอ๊ะมันติดถนนแบบไหนวะ
ครับผม
ใช่ไป
ทางที่เราเข้ามานะครับก็จะเป็นซอยอนง
ใช่
ซอยออนอนง
ออนอนง
ก็จะมีชุมชนมีหมู่บ้านมีร้านค้าอะไรอยู่หน้าปากซอยครับ
ถูกต้อง ครับ นี่นะฝั่งซ้ายมือที่ยอกำลังชี้อยู่นี่คือแนวเขตเรานะ
ครับผม
นี่เขามีหลักเขตแบบชัดเจนนะครับตรงนี้ถ้าเราเข้ามาก็สามารถเขาถมเป็นถนนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้สบายเลยนะครับ
เบนพาเดินไปข้างหน้าเลย
นี่
เดี๋ยวพี่ตามหลัง
ถูกป่ะ แล้วที่ดินถมสูงกว่าถนนคอนกรีตเดียว
ใช่ใช่ใช่ถมแล้วพร้อมใช้งานนะ
ใช่
พูดถึงว่าเอาแบบเอาอะไรมาลงก็ใช้ได้เลย
ใช่
ครับผม
ถมไว้นานแล้วเนี่ยที่ดินเนี่ยเม็ดลูกรังสวยๆเลยพี่โอดูดิ
ครับ
แดงๆสวยๆ คือใครเข้ามาทำบ้านสวนสไตล์บ้านสวนทำคาเฟ่ ทำบ้านพักอาศัยอยู่เองตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ ใครที่กำลังเล็งไว้กำลังหาที่ดินสวยๆแบบนี้นะครับรีบมาเลยแปลงนี้เอกสารสิทธิ์
เป็นนสสี่จอครับผม
4 จอเป็นคุณแดงนะครับ
ก็โฉนดพร้อมโอนนะครับแปลงนี้ครับผมเป็นที่ดินสวยมากๆเลยนะครับ
ถูกต้อง 1 ไร่ 1 งาน58 นะพี่โอ่
ใช กำลังดูแลแบบสบายๆเลยครับ ดูแลง่าย
ต้องย้ำว่าเป็นที่ในเขตตัวอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับบ้านงิ้วงามนะครับก็
ครับผม ห่างจาก
จากข้างหน้าก็จากแยกอุโมงค์สีสุกกิโลครึ่งอ่ะ
กิโลครึ่ง
ครับ เนี่ยถนนคอนกรีตกว้างๆแบบเนี้ย
กว้างนะครับถนนคอนกรีต
ไฟฟ้ามีด้านซ้ายมือเนี่ยที่ยอกำลังชี้ไปน้องเบส ให้เขาดูวิวภูเขาหน่อย ด้านหน้าที่เรามีอยู่นี่คือ คลองผจุก
ของพระจุก
สบายคุณมีน้ำตลอดทั้งปีแน่นอนแล้วก็
หมดปัญหาเรื่องการทำสวน
น้ำท่วมน้ำแล้งไม่มี
ครับผมไม่มีโซนนี้
เพราะอีตอนที่เขา น้ำที่มาหลากกันอะไรกันตรงนี้ไม่โดนเลยนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยนะครับแต่มองเห็นวิวภูเขาไอ้ตรงนี้ภูเขาอะไรเขาพึงไหม ใช่เขาพึงไหมหรือว่า
เป็นแนวต่อด้านหลังนะครับ
ใช่ไหมเป็น
ให้ฮาครับ
เขาขุนฝางเขาขุนฝางอ่ะ
เป็น ขุนฝางให้ฮา
ใช่ไหมเขาขุนฝางใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเส้นนี้
เนี่ยมันจะเป็นซ้อนกันอยู่
ไออีกซอยหนึ่งสามารถไปออกเส้นให้ฮาอะไรได้
ครับ ใช่มาเดี๋ยวเรามาดูแนวเขตเราหน่อยแนวเขตเราก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยครับแนวเสาเหล็กนี่เลยเพราะเขารังวัดไป
ครับผม
พอเขาเพิ่งรังวัดไปก็เดินตรงมาเลย นี่เลยก็ตามแนวเขตนี่แหละดูสิเข้าไป กับที่สวยๆนะครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับที่ดินเนี่ยโหแปลงพร้อมใช้งานอ่ะ
ข้อดีเลยผมบอกข้อดีเลย
น่ากว่า
สาธารณูปโภคครบ
อืม
ด้านหน้ารูปแปลงสวยติดถนนคอนกรีตเข้าออกสะดวกนะครับ2วิวภูเขาสวยๆ
ครับ
3เนี่ยสิ่งที่คุณหาซื้อไม่ได้แน่นอนคือคลองส่งคลองน้ำพี่โอติดคลองน้ำสาธารณประโยชน์แล้วคลองเนี้ยมีน้ำทั้งปีพี่โอ
ครับผม
ข้อดีของมันเลยและที่สำคัญที่สุดเลยเอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอน
ครับ
สำคัญมากกว่านั้นราคา
ราคาเพียงแค่นะครับสำหรับแปลงนี้นะครับเนื้อที่1ไร่1งาน58ตารางวานะครับ
ครับ ครับพี่
กับราคาเพียงแค่ 580,000 บาท
ราคานี้ต่อไร่
ราคานี้รวมเลย
รวม1ไร่1งานราคาเหมาเพียง
ใช่เหมาเลย
580,000 บาทราคานี้พร้อม
580,000 บาท โอนนะครับ
โอนให้ด้วยนะครับ
บอกได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยากจะมีบ้านพักหรือที่อะไร
อยากมีทรัพย์สิน
อยากจะมีทรัพย์สินนะหลังนี้ตอบโจทย์
มาเลย มาครอบครองได้ไปเดี๋ยวมีรถเข้ามาได้ยินเสียงรถเข้ามานะครับน้องเบนระวังรถนิดนึงนะครับ
แปลงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ
ใช่ นี่เลยก็ท่านใดที่อยากจะหาเก็บไว้อยากเอาไว้ลงทุนอยากไว้ใช้ประโยชน์ต่างๆแปลงนี้อย่างที่บอกถมแล้วด้วยนะครับพร้อมใช้ประโยชน์ได้ทันทีเนี่ยกับราคาเพียงแค่
ครับผม
580,000 บาทคุณได้ที่สวยๆแบบนี้ไปครอบครองนะรับประกันว่าแปลงนี้สวยจริงๆนะครับลองมาดูของจริงได้หรือว่าท่านใดสนใจที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผม
inbox เข้ามาส่งเดี๋ยวผมส่งข้อความเข้าไปให้หรือ add ไลน์เข้ามาอ่ะช่องทางการติดต่อพี่โย
ครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้านัดชมดูที่ดินได้ที่เบอร์โทร 0892150222 แล้วก็เบอร์ที่สำนักงานนะครับ
ครับ
055-441-456 นะครับหรือจะเป็นช่องทางที่กำลังไลฟ์
ถูกต้อง
Facebook ของเรานี่ก็สามารถฝากข้อความมาทาง
ครับ
inbox ก็ได้หรือจะเป็นช่องทาง LINE แอดก็ฝากข้อความกันมาได้นะครับและที่สำคัญก็
ถูก
สามารถไปดูย้อนหลังในช่องทางของYouTube ของ AM Asset ก็ฝากไปกดกระดิ่ง
ครับ
Subscribe ไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแล้วก็ฝากช่องทางทาง
ครับ
TikTok ก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ
ถูก ใช่ครับก็ย้ำคำนี้ครับอยากมีบ้านสวยๆอยากมีที่ดินสำหรับการลงทุนในจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ที่ดินสวยๆแบบนี้ไปกดติดตามทุกช่องทางของเอเวอเรสที่พี่โยได้กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญแปลงนี้ก็จองก่อนได้ก่อนนะครับให้สิทธิ์คนพร้อมนะ
ครับผม ครับผม
ครับผมครับก็ยังย้ำอยู่คำเดิมครับ13 ปีที่ผ่านมาครับ AM Asset นะครับก็ซื้อจริงขายจริงประสบการณ์มากกว่า13 ปีเนี่ยนะครับเรายังย้ำอยู่คำเดิมราคาเราโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงนะครับไม่มีบวกราคาเพิ่มแล้วก็มีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกซื้อเป็นเงินสดนะ
ครับผม ครับผม
เราก็มีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับ
ครับผม
มาก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับแปลงนี้ติดคลองด้วยวิวสวยด้วยติดถนนคอนกรีตด้วยใช่ครบแบบนี้ 580,000
ครับ สาธารณูปโภคครบ แล้วก็เป็นเขตที่เห็นอยู่นะเป็นเขตชุมชนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านชุมชนอยู่เข้ามานิดเดียวเอง
ใช่ มีเพื่อนบ้านหมดอะ
ครับผม
ครบหมดเข้าไปข้างในยังมีบ้านคนอยู่เลย
ครับ
นะครับสำหรับแปลงนี้เพียง 580,000 บาทอย่ามัวแต่เลงฮะมาจองได้เลยนะครับไปพี่โยมีอะไรฝากไหม
ครับผม ตกงาน ตกเงิน อย่าให้กำลังใจเราตกนะครับ
อ๋ออย่าตกใจใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ตกใจในรถมาเนี่ยอะไรพูดไม่ถูกเลย
โอเคงั้นก็สำหรับแปลงนี้ก็เรียบร้อยครับค่อนข้างครบถ้วน
ครับผม
ที่ดินเปล่าแบบสวยๆแบบนี้นานๆมีเข้ามาสักหนึ่งแปลงนะ
โอเค ครับ
ไปรีบจับจองกันนะครับก็ฝาก AM assets ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ